สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก
สิงสาลาใต้
ใครเป็นใครกันบ้าง
สวัสดีครับภูกิตินครับ รับบทเป็นน้องทูบเองครับ
สวัสดีครับ พาเวลนเล่นะครับ รับบทเป็นสารวัตรสิงหาครับ
สวัสดีครับไมเคิลนะครับ รับบทเป็นคุณหมอเซครับ
สวัสดีครับท็อป 10 ครับ รับบทคุณหมอดารินครับ
สวัสดีครับออตโต้พัชราครับ รับบทสารวัตรคิงครับ
และสวัสดีครับเลียสรีครับรับบทเป็นผู้กองเมฆครับ
เข้มๆเลย
ซีรีส์เราติดเทรนด์ตลอดเลยทั้งไทยและต่างประเทศ
ครับ
พูดถึง feedback กันหน่อย
พูดถึงเรื่องเทรนด์ค่อยๆมาเรื่อยๆ มาแบบให้เราเห็นแบบมากขึ้นในแต่ละ EP ใน EP 3 นี่ถือว่าเป็นแบบ New High อันใหม่ของเรา
ปรากฏการณ์
สำหรับเทรนด์หนึ่งโลกที่เราไม่เคยได้มาก่อน
M ด้วยวัน
และ EP 4 เราขึ้นไปแตะ1 ล้าน พร้อมกับยังเป็นที่หนึ่งเหมือนกัน ก็สุดยอดสำหรับแฟนๆทุกคนที่แบบขยันขันแข็งปั่นกันแบบไม่อดไม่นอน
เย้
ความเข้มข้นของซีรีส์ต่อจากนี้นะคะ
ความเข้มข้นต่อจากนี้คือมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอน บอกได้เลยว่าซีรีส์ของเราเนี่ยกำลังมีหลากหลายรสชาติมาก เพราะตอนแรกเราเปิดมาแบบน่ากลัว แต่ตอนนี้เริ่มหวานแหววกันหมดแล้วตรงนี้ตรงนี้เริ่มสีชมพู
ตอนนี้เรียกว่าน่ารักนะครับ
ผมเป็นหวาน
แต่ละคนนะคะพอซีรีส์ on ไปกระแสมันดีขึ้นเรื่อยๆเวลาแบบไปเจอแฟนๆเป็นไงบ้าง เพราะมันแบบต่างจากเรื่อง Pit Babe กันเลย
รอบนี้ก็จะเปิดรับมัมหมี่อย่างเต็มรูปแบบของผม เพราะว่าน้องทูบในซีรีส์คือน่ารักหวานแหวว เป็นเมสที่น่ารักที่สุด เมสที่มีแม่เยอะที่สุด
ส่วนผมก็เป็นเคสที่มีเมียเยอะที่สุด เมียมีเมียอีกที
ครับของลีก็ตอนแรกมัมหมี่ก็บอกว่าเป็นยังเป็นเด็กน้อยพอมาเล่นเป็นผู้กองก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าตัวลีโตขึ้น1 ขวบ1 ขวบเป็น4 ขวบ
4 ขวบ
ครับ
ส่วนตอนนี้ดารินหลังจากที่ on EP 4 ไปแม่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 ของดารินก็เริ่มละ
เริ่มอะไรครับ
เริ่มโจมตีหมอเซละ
ใจตัวเองยังนะตอนนั้นน่ะตอนจะ on นี่รู้ใจตัวเองยัง
คือตอนนี้ดีกันแล้วนะครับ ดีกันแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับซีนอ่างลงอาบน้ำมาเห็นไหมหวานจงหวานแจ๋วนะครับนี่
เอาตัว
เอ๊ะคุณเข้าใจกันนี่ฮะเราโดนประจำเราโดนประจำ
ครับ ผมก็เพิ่งเกิดครับ ก็อาจจะไม่ได้มีมัมหมี่หรือว่าแฟนสาว ผมมีเป็นพี่สาวน้องสาวแทนครับ เปิดรับสมัครอยู่ยินดีต้อนรับครับ
อยากรู้ว่าแต่ละคนนะในชีวิตจริงเราแบบเชื่อเรื่องลี้ลับหรือว่าเคยเจอเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้บ้าง
เชื่อแต่ไม่เคยเจอครับ ดีแล้วล่ะ
เริ่มเชื่อ อาจจะเคยเจอ
และอันนี้
ผม
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
เอาเยอะเยอะเหรอผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
แต่เจอเลย
แต่ผมเจออยู่
เล่าได้ไหมเล่าได้ไหม
นะ
ครับนะท็อป 10 เล่าเดี๋ยวา
นิดนึงนิดนึง
อะไรมันเป็นเรื่องของพี่พี่ก็ต้องเล่าสิ
คุณเจอผีในไหน
ไม่อรรถรส
คือว่าผมเนี่ยทำงานเนี่ยเวลาถ่ายทำเนี่ยผมถ่ายทำที่สถาบันนิติเวชจริง ๆแล้วแบบว่าก็เป็นคนไม่เชื่อ เราก็เลยไม่ได้ไหว้ขอนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ อีกวันหนึ่งก็เหมือนเราก็ไปเจอในรถของเราเองเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้
ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ป่ะ
นั่นเลยครับ ใส่ชุดดำใส่ชุดดำครับ
กำลังพิมพ์โทรศัพท์อยู่ตอนนี้เลย
จริงจริงๆก็จริง ๆ ก็เป็นแวบๆดีกว่าครับแวบๆดีกว่า แต่ว่าเราก็คิดว่าน่าจะใช่อะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็เลยไปทำบุญก็เชื่อมากขึ้น เชื่อเพิ่มขึ้นครับ
คนอื่นเหรอคะ
เชื่อครับ เพราะว่าตัวเองเป็นเด็กต่างจังหวัด มันมีเรื่องเล่าเยอะ
เฮ้ย
ขอสักหนึ่ง
เฮ้ย
เรื่องเล่า
เรื่องเล่า
จากไหนนะ
จากต่างจังหวัด
เถิน
จากเถินจากเถินไม่คือแถวบ้านท็อปอะ
เรื่องเล่าจากเถิน
เรื่องเล่าจากเถินคือแถวบ้านท็อปอะเขาจะมีศาลตั้งอยู่แล้วก็แบบจะมีแบบผีบ้านผีเรือนอะไรเงี้ยแบบประจำคุ้มครองหมู่บ้านอะไรเงี้ยแบบมันจะใช่มันมีแบบร่างทรงด้วยนะแบบเขาจะเข้าร่างทรงแล้วมาแบบ
บอกหวย
มาบอกหวยมาแบบ
เออ
มาคุ้มครองประชาชน ก็เลยเชื่อว่ามีจริง
ลีอัศรีเป็นคนเชื่อไหม
ตอนแรกไม่เชื่อครับ แต่พอถ่ายสิงสาไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มเชื่อแล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบเหตุการณ์ในอดีตอ่ะมันเริ่มกลับมา เพราะว่าคนในครอบครัวเคยโดนของเต้นรำ
โอ้ย
อยู่บนโซฟา
ใคร
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
จริงๆ
เออ
เออ
หมายถึง
คนในครอบครัวโดนของ
ครอบครัวขาวโดนของ
เออ
ล
เออสามวัน
แล้วลำอยู่บนโซฟา
แต่มันมีนะ
แล้วมันแบบ
อย่างเงี้ยมีนะ
memory กลับมาสมัยก่อนอ่ะคือเราอ่ะไม่เชื่ออยู่แล้ว เราคิดว่าแบบก็คงแบบอะไรพวกเนี้ยแต่พอเราถ่ายสิงสาจบ ฟังคนนู้นทีคนนี้ที memory เก่ามันกลับมา
มัน recall
เออ
มัน recall ปัจจุบันก็เริ่มเชื่อขึ้น
ใช่
พี่คิงว่าไงครับ
ได้ครับผมก็เชื่อครับเป็นคนเชื่อมาทุกครั้งที่เวลาถ่ายหรือว่าเข้าไปในสถานที่แปลกๆ ก็จะขออนุญาตก่อนนะ แต่ว่าวันนั้นนะครับ
Excuse me
อ่าฮะ yeah excuse me can I come in อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ครับผม
อะไรเนี่ยโดนเส้นอะไรเนี่ย
ชอบแบบไม่กี่บาทแต่ชอบ
แล้วยังไงนะเคยเจอมีประสบการณ์เจอไหมคะ
ก็จะเป็นซีนที่ถ่ายทำครับ ก็เป็นซีนที่ผมต้องเข้าไปในบ้านสันติธรรมเป็นห้องเย็น เป็นไฟ setting แบบ red light แล้วผมต้องซีนนั้นผมต้องเปิดโลง แล้วก็มี actor คนหนึ่งอยู่ในโรงนั้น yeah actor แล้วผมก็เปิดโลง แต่เขาบอกว่า เอ้ยออโต้ออโต้ไปเคาะโลงทำไมแบบ แต่ผมว่าไม่ได้เคาะ เพราะว่าผมมีหน้าที่แค่เปิดโลงอย่างเดียว เราก็เลยยังไม่รู้ว่าเสียงเคาะนั้นน่ะมาจากไหนครับ Something like that.
รอดูเลยนะครับ ว่าออตโต้จะเปิดลง EP ไหน
เออ
แซววันนี้อย่างนี้แต่ละคนมีพกเครื่องรางของขลังกันบ้างไหมคะ
เยอะพวกเราพกกันเยอะมาก
เครื่องรางก็ที่เขาให้ผมมาในวันเกิดนี่จ้ะ
อะไรอ่ะ
ผมยังพกตะกรุดหางช้างเผือกของคุณทำไมคุณไม่พกท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ของผม
อันเท่านี้
เออคุณก็ห้อยคอ เย่ accessory ใหม่
โอเคได้เลย
เออ
พกไหม
ใช่ช่อง
มีใครพกอีกไหมครับ
ไม่ได้พกเลยครับ
ผมพกเวอร์ชันเล็ก
เวอร์ชันเล็กไง
นี่มี
อ๋อนี่เหรอ
เวอร์ชันเล็กเท่านี้
โอ้
อันเท่านี้เป็นสีทอง
เออ
ว่าข้างหลังเชื่อแต่ว่าไม่พกเลยเหรอ
ไม่ได้พกเลยครับ
คือผม
มันอยู่ที่ใจเรา
เออ
ผมมาคิด ผมว่ามันอยู่ที่ใจเว้ย อยู่ที่ใจจริง
เวลามาไหว้
อ่า
โอเค
งั้นพี่ขอซีนที่ชอบของแต่ละคนคนละหนึ่งซีน
ทุกซีนครับที่อยู่กับน้องทูบ
โอ้
ก็ต้องตอบ
ทุกซีนครับที่อยู่ดารินครับ เอามาดิเอาดีๆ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 
เอาจริงจัง จริงจัง
ก็ทุกซีนก็ทุกซีนที่อยู่ดารินอ่ะจริงจังจริงจังอ่ะ
จริงจังเอาพี่มีไหม
อ่ะพูดสิ
พูดก่อนเลย
ผมเป็นซีนที่เล่นกับป๋าตัวเองครับ ก็คือเล่นกับพ่อ พ่อเราเป็นตำรวจที่ยศใหญ่มาก
เฮ้ยคุณ
จริงจังเลย
ดีแล้ว
จริงจัง เพราะว่าซีนนั้นน่ะเป็นซีนที่ผมยอมรับเลยว่าผมเล่นไม่ได้ จนกระทั่งพี่ก้อง AD กับพี่ปีเตอร์อะเขาไปซุบซิบปุ๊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 บแล้วผมก็โดนกระทำสิ่งที่คาดไม่ถึงจนผมแบบแววตาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน
อย่าบอกนะเขามาเคาะลงอ่ะ
ไม่ใช่ครับโดนฟาดหน้าด้วยกระดาษ
เฮ้ย
เขาทำอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้
มีใน teaser คุณไม่ดูเลยเหรอ
ขอลองฟาดที
เฮ้ย
รอเล่นรอเล่น
ครับผม ก็เลยรู้สึกว่าเป็นซีนที่ปลดล็อกตัวเองได้เหมือนกันแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่ารู้สึกไปจริง
ก็มีครับของตัวลีที่เล่นเป็นผู้กองเมฆก็มีซีนที่เวลาแบบเวลาที่อยู่ในสอนอเราคอยรายงานคดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีซีนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเล่นไม่ได้ แล้วก็เราเพิ่งรู้ว่าอ๋อบางครั้งเนี่ยการแสดงของเรามันแบบเปิดปิดเปิดปิดอะคือไม่ได้โฟกัสในการแสดงก็เลยโดน
มันมา
มามาไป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 มามา
ปิดปิด
ปิดปิดเออปิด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 เออเออประมาณนั้นแหละก็เลยโดนผู้ช่วยผู้กำกับเรียกเข้าห้องเย็น แล้วบอกว่าลีลีเป็นแบบนี้นะแบบนี้ก็ปลดล็อกตัวเองว่าอ๋อเป็นคือซีนนี้น่าจะเป็นแบบนี้แล้วที่ผ่านมาเราก็เลยสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะเป็นหรือเปล่าอ๋อไม่ได้เป็นเป็นแค่บางช่วงก็คือซีนนั้น
แค่ปิดแหละ
เวลาผู้ช่วยผู้กำกับเรียกเข้าห้องเย็นกับเวลาพ่อเอสเรียกเข้า
โอ้โห อุณหภูมิคนละอย่างอุณหภูมิคนละอย่าง
ครับคน
อุณหภูมิคนละอย่างครับพี่จุดเยือกแข็งมันคนละจุดกันครับคนละจุดกันครับ
ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้
มันคนละอย่างกัน
ชอบหลายซีนเลยครับ ชอบซีนที่แบบเจอตอนเจอผีแล้วก็ชอบตอนซีนสุดท้ายซีนรวม ของหลาย ๆ นักแสดงแอบ spoil แอบ spoil คือชอบครับ
คือซีนที่อยู่กับหมอเซนี่ไม่ชอบบ้างเลย ไม่มีเลย
ใครไม่ได้พูดเลย
ไม่อยากรู้ไง
ใช่เขาไม่ได้พูดเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมวันนี้ทั้งวันน่ะสัมภาษณ์ไม่มีสักครั้งที่พูดว่าชอบซีนอยู่กับหมอเซไม่มีเลย
ใช่
เอาตอบตรงๆหรือว่าตอบ ลาเล่นลาเล่น ไม่ตอนเข้าซีน
หัวไหมเสียงในหัว
เสียงในหัวเสียงในหัว คือตอนเข้าซีนกับหมอเซก็ดีครับมีแบบมีหลาย มีหลาย ๆ รสชาติทั้งขมทั้งหวานอะไรเงี้ยแบบใหม่รสชาติใหม่ครับ
รสชาติอะไร
รสชาติใหม่ครับ
ไม่ชอบ
ของผมเหรอ เอาเป็น ซีนเต็นท์แล้วกันครับ
ทำอะไรในเต็นท์น่ะ
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันบอกมัน on ไปแล้ว
มันเป็นซีนแบบเต็นท์แบบการถ่ายแบบใหม่ที่เราผมยังไม่เคยถ่ายแบบนี้ เป็นการถ่ายผ่านเงาเข้ามาเออ
เงาสารวัตรป้า
อ่ะแล้วของพี่เพล
ก็ทุกซีนที่มีเขา
ขาดไม่ได้
เราเป็นทางนั้นเนาะเราเป็นทางข้างลงข้างรัก
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อ่ะโอเคทีนี้ที่มีคำว่าสิงสาลาตายสุดปังหกคำ
ครับผม
ให้แย่งกันพูดคำไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่จะมีคำถามของแต่ละคำนั้น
อ่ะมา
พี่นับหนึ่ง
สิง
จ๋าปัง
ล่า
ปัง
โอเค
อันท้ายเลย สิงสาลาตายสุดปัง
ตาย
สิง
ลา
ผมแล้วลา
ปัง
สิง
ไม่รู้ไม่ซ้ำใครด้วย
สิงไปแล้ว
สิงไปแล้วสา
โอเคอ่ะสิงก่อนเลยสิงเปิดโหมดเมาส์แฟดเรื่องในกองถ่ายที่คิดว่าสนุกแล้วก็เป็นตำนานที่สุด
โอ้ย
ยากจัง
อ๋อ มันที่ไม่ของเรามันเคร่งเครียดในการทำงานด้วยหลายๆหลายๆหลายหลายอย่าง
หลายอย่าง
มันพูดไม่ค่อยได้
แต่ที่ตลกก็คือ
ที่ตลกคือก้นอันสวยของอัศรี
ว้าว
คือมันมีซีนหนึ่งที่ผมเนี่ยต้องไปช่วยเขา ขึ้นมาจากน้ำเขากำลังจมน้ำอยู่โดนผีดึงเข้าไป แล้วผมเนี่ยต้องอยู่หลังประตูแล้วค่อยวิ่งมา ผมก็วิ่งไปช่วยเขา
ขึ้นครับ ครับผมสาลี่ครับ
ถ้าเราจะต้องสืบช่วยกันสืบคดีแบบในซีรีส์คิดว่าในชีวิตจริง ใครในนี้มี sense
เฮ้ย
หรือเป็นตัว secret ที่จะช่วยไขคดีได้
คนมี sense
คือเอาแบบว่า ถ้าคนที่ผมตัดลีออกก่อน
ไม่มี sense แน่
ตัดลีอัศรีออกก่อน
ทั้ง sense เรื่องผี
มันไม่เกี่ยว
sense
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ใช้ไม่ใช้ sense ผี คือผมไม่ใช้ sense ผีนะ แต่เอาคนที่แบบ
อ๋อ sense เหรอ
เอาคนที่แบบ
sense จริงๆ
เก๋าเก่งเกม
เฮ้ยนี่เปล่า
แบบว่าตัวขี้โกงตัวแบบตัวเม็ดแบบ
นี่ ผมพอพูดว่าขี้โกงมารู้เลย
คือ
พี่ออโต้แน่เลย
กลยุทธ์ strategy เขาเยอะที่สุดเนี่ยผมต้องให้น้องตูบนี่ แน่นอน น้องผมคนนี้เราถ้าไปเล่นเกมคือไม่ว่าเกมไหนหรือการคดีไหนผมว่าไขได้หมด
แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ที่จริงเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้วนะว่าสิงสาลาตายเนี่ยมันคำมันแปลว่าอะไรบ้าง
เอาดีๆนี่คือคุณกำลังคุณแคะเข้าไปแล้ว
ผมแค้หมดแล้วแล้วคือผมรู้อยู่แล้วผมเลยเลือกปัง
คือคุณอ๋อคือคุณ ไม่ได้รู้หรอกแอบอ่านมาแล้วคือสไตล์ของเขาเนี่ยคือโกงมาแล้ว รู้แล้วเลยเลือกปัง โอเค ได้ครับมาที่คำถามต่อไปเลยพี่
ครับ
ลาเนาะ
ลาครับลีครับ
ขอความในใจ ความประทับใจหรือคำพูดที่อยากบอกกับเพื่อน
โอ้ย
โอ้ยมันจะซึ้งดิ
โอ้ย
ปากเลีย
ก็ต้องบอกว่าพวกเราก็ทำงานกันเต็มที่กันทุ่มเททั้งเวลาทั้งกายทั้งใจ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นบางคนผมไม่เคยเห็นว่าไม่ผม
ไม่เคยเห็นตั้งใจทำงาน
ผมพูดตรงๆเลยบางคนผมไม่เคยเห็นทำงานหนักขนาดนี้อย่างเช่นไมเคิลและท็อป 10 ที่แบบว่า
ปกติไม่ตั้งใจทำงานเลย
มันไม่เคยรับโอกาสที่มีบทนะ
ฟังสิ
เขาหมายถึงว่าดูจริงจังกับการทำงาน
ดูจริงจัง
กับการทำงานได้ขนาดนี้
แล้วผมไม่เคยเห็นพวกคุณสองคนที่แบบอยู่ใน part ที่เวลาอยู่ในกองเวลาว่างอ่ะจะแบบอยู่ใน character อ่ะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผม
อ๋อมันไม่ค่อย
ประทับ
อยู่ใน
ไม่ค่อยอยู่ใน character เท่าไหร่ ไม่ค่อยอิน
ใช่
ไม่ใช่
เล่นไม่เหมือน
เขาหมายถึงว่า
ผมจะบอกว่า
มีความตั้งใจสูงถึงขั้นที่เวลาพัก
เวลา
ก็ยังคง
อยู่ใน
อยู่ใน character
ไม่เคยเห็นทำแบบนี้
ใช่เพราะว่า ไม่ต้องบอกว่าพี่เบฟอ่ะยังมีแบบความแบบผ่อนคลายอยู่อะไรเงี้ย
ด้วยบทของพิทเบฟมันผ่อนคลาย
แต่พอมาซีรีส์เรื่องนี้แบบต้องจริงจังก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมประทับใจ
โอเค
แล้วก็ออโต้ก็ผมก็ประทับใจในคุณเหมือนกัน การแสดงเหมือนกันทุกอย่างดีหมด มันเหมือนผมสมัยก่อนที่ผมตั้งใจแล้ว
โอ้
ผมตั้งใจแล้วผมทุ่มเทมากแล้วมันเหมือนแบบผมเห็นตัวเองสมัยก่อน
จบยังจบยัง
จบครับ
จบ
แล้วตายตายหมด
ไปตาย
ตายละตายละ
นึกว่าจะพูดถึงเราสองคนด้วย
เข้าตัวเอ้ยเตะเข้าตัวประตูตัวเอง
ถ้าได้สลับบทอยากเล่นเป็นบทใครในนี้เพราะอะไร
ตาย
ก็
ตาย
ประโยคนั้น
ผมอยากเป็น
ตายเลย
ผมอยากเป็น
เซเหรอ
เป็น
เพลงหน้าทำไมอ่ะ
เป็น เป็น
เป็นไร
สารวัตรคิงครับ
เออ
ไม่แล้วมองทำไมไม่คิดตั้งนาน
เขาไม่ดี
มองเนี่ย
โอ้ย ใช่สิทั้งสูงทั้งคมทั้งหล่อ
ไม่ดีนะแบบนี้ไม่ดีนะ
หมาย <laughs> หมายความหมายถึงว่าแบบอยาก
เออไม่ดีนะ
ทำไมอยากเล่นเป็นบท
อยากรวย
รวยอยากแบบลองเป็นสารวัตรดูเออว่าแบบมาดท็อปจะได้เหมือนสารวัตรคิงไหมคือมาดเขาคือได้ตั้งแต่ข้างนอกเลย <laughs> ให้พูดเลยเหรอ
ได้
ได้เนาะ
ได้ ได้
ท็อปไม่ได้เวิร์กช็อปเหมือนพวกพี่ไง ถ้าเวิร์กช็อปอะก็ได้เหมือนกันสารวัตร
เออ
สารวัตรครับ
ได้ขอลองเข้มๆ
อ่ะ
ขอแบบขึม
แล้วมีฉายามีตอนนี้ก็มี
ขอยืนไม่ทิ้งห้องอ่ะ
ไม่
ขอหนึ่งประโยคประโยค
อ่ะเดี๋ยวก่อนสวัสดีครับผมสารวัตรคิง
สวัสดีครับผม
ไม่ มีฉายาแล้วนะถ้าได้เป็นสารวัตรมีฉายานะ
อ่ะ
สารวัตรม่อนชิ
น้ำมันเจ
สารวัตรม่อนชิ
น่ารัก
สุดสุด
สุดสุดสุดใครสุด
ผมครับ
spoil ซีรีส์ ที่เหลือแบบสามคำหรือสามประโยคหน่อย
EP ท้ายๆของสิงสาลาตาย
ครับ
เจ็ดว่าดัด
ผวนกลับมาผวนกลับมา
ผวนให้หน่อยผวนให้หน่อย
ผวนหน่อย
จัดว่าเด็ดครับ
ปังปังได้ละปังได้ละ
มาถึงเวลาปังแล้วไหนๆมันก็จะจบคลิปพอดีแล้ว
คำถามคือคุณรู้นี่คุณอ่านมาแล้วนี่
คำถามคือให้ฝากซีรีส์นั่นเอง
ใช้เวลาขายของซีรีส์และ
ขายสิ
ขายซีรีส์ตัวเองแบบ hard sell เลย
ตอนนี้นะครับทุกคนครับ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ย คุณจะไม่ทันเรื่องคุณทุกคนต้องเป็นชาวบ้าน แล้วก็มามุงกับเรื่องสิงสาราตาย เพราะว่าตอนนี้กำลัง mass ไปทั่วเฮ้ย
สุดสุดสุด
บอกได้เลยว่าผีนี่คือออกโรงไปทั่วแล้วตอนนี้ผีชบานี่คือไปจัดไปหมด บอกเลยว่าไปทุกที่
คือเรา import เลย
และ เรา import มากมาย แล้วสารวัตรเนี่ยจะช่วยไม่ทัน
เฮ้ย
ทุกคนเลยต้องมาช่วยกันติดเทรนด์
อ่า
แล้วก็มาดูสิงสาราตายกับพวกเรา พร้อมกัน
ใช่
ใน EP สุดท้าย Final Episode นะจ๊ะ
ขายตรงนี้เลยอ่ะขายตรงนี้เลย
มาดูกันได้ครับที่สักที่หนึ่งยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ซีรีส์กำลังเข้มข้นมากๆนะครับ ก็ทุกคนมาช่วย The Gang ของเราเราเป็น The Gang ในการสืบสวนสอบสวนไขคดีนี้บอกเลยว่าตอนนี้หลักฐานใกล้จะถึงตัวคนร้ายแล้ว
ใกล้แล้ว
แล้วพอถึงเนี่ยมันจะเกิดเรื่องดราม่าพลิกคลายปมอะไรกัน ยังไงบ้างก็ต้องมารอลุ้นนะจ๊ะแล้วจะมีผีผลักมากแค่ไหนก็ต้องมารอดูนะจ๊ะผีชบาฝากด้วยครับ ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 และดูเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ iQIYI หรือเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นจ้า บ๊ายบาย สุดปัง
จัดว่า